สวัสดีครับทุกท่านครับ FC ลุงป่องมงคลโคราช FC จาก YouTube ลุงป่องม่วนอีหลีลุงป่องมงคลสำนักข่าวพลเรือน ส่วนมากจะไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดหรอกครับ เรื่องการเมือง จะดูเขาวินิจฉัยวิเคราะห์กันเยอะแล้วจากนักวิชาการเอ่ย จากอะไรเอ่ยจากหลายๆแหล่งหลายๆที่ จริงๆแล้วมันไม่ถึงทางตันหรอกครับเรื่องของเรื่องมันไม่มีทางตันหรอก แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของแต่ละใครครับแต่ละคนแต่ละท่าน แต่ละพรรคแล้วกัน พรรคการเมืองต้องเป็นพรรคการเมืองเนาะ ผมไม่ได้กล่าวหาแล้วผมไม่ได้หิวแสง แล้วผมไม่อยากดัง แล้วผมก็ไม่อาศัยช่วงจังหวะตรงนี้เพื่อที่จะมาให้เขารู้จักในตัวผมไม่จำเป็น เพราะผมอายุ70ปีแล้วถ้าเรื่องการเมืองเนี่ยผม เรียนด้วยความเคารพทุกท่านเลยว่า ผมก็คลุกคลีอยู่กับวงการเมืองนะตั้งแต่ท้องถิ่นมาส่วนมากจะเป็นหลักแล้วก็การเมืองระดับชาติคือสสนี่แหละ นะครับก็มานานผมอายุ70แล้วนะครับไม่ใช่ธรรมดา มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน โลกผ่านถ้าพูดเรื่องการเมืองมันผ่านนายกมาเป็นเกือบเกือบร้อยท่านแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นก็ดีผมจะอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับท้องถิ่นก็ เรียกว่าตอนนี้เอาพูดศัพท์ใหม่แล้วกันอบต.เทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนคร นะครับนั่นคือท้องถิ่นอปท.ก็เห็นมาเยอะ ส่วนมากจะใช้ เขาเรียกอะไรวิชาการ marketing นะครับ มากันในลักษณะแบบ พูดให้ดูดีอ่ะ ไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนชาวบ้านอย่างเราท่าน หรือพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไป ถ้าจะมาอ้างกันหรือจะมาพูดกันให้มันสวย เรียกว่าโลกสวยแล้วกันนะครับเขาก็อยู่ในวงการชั้นสูงกันอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนเราเราอยู่ติดดิน ส่วนมากก็จะเป็นคนมีตังค์จะเล่นการเมืองได้ คนต้องมีหน้ามีตามีชื่อเสียงมีรู้จัก นะครับเป็นเรื่องปกติ จะอันนุ่นมาอ้างว่าจะใช้คำว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็จำคำพูดเขาไม่ได้แม่นหรอกนะครับเพิ่งเมื่อวานนี่เอง บอกว่าทำเพื่อ ชาติบ้านเมืองอ่ะเป็นหลักอยู่แล้วล่ะใครก็ทำเพื่อชาติบ้านเมืองทั้งนั้นแหละครับ จะเป็นข้ออ้างหรือไม่ก็ต้องเอาตัวนี้เป็นหลักมาพูดก่อนแต่ว่าจะทำเพื่อทุกกลุ่มทุกอะไรพวกนี้ เรียกว่าอะไรนะผมเรียกไม่ถูกนะ เอาแบบผมเข้าใจดีกว่าว่า ทำเพื่อทุกๆคน ทุกๆสี เนี่ยผมคิดอย่างนั้นนะถ้าละเอียดขยายต้องขยายอย่างนี้ ทำทุกสี นะครับ จะไม่มี อย่างงู้นอย่างนี้ หรือจะไม่มีการแตกแยกความสามัคคีหรือจะไม่มีการกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ สีแดงสี เหลืองสีน้ำเงิน จะไม่มี แล้วก็จะไม่มีคำว่าเผด็จการจะไม่มีคำว่าประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ย จะเอามารวมกันหมดสามารถที่จะอะไรทลายอ่ะ ภาษาศัพท์ชาวบ้านชาวบ้านดีกว่านะไม่พูดวิชาการแล้วไม่พูดแบบโลกสวย จะทลายพวกนี้ออกให้หมด แต่ถ้าจะทลายจริงๆก็ทำได้ตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ ผมไม่ได้ว่าใครนะผมพูดตามเนื้อเรื่องนี่มันมากัน 2-3 เดือนแล้วก็ดูอดทนดูมานานแล้วล่ะ นะครับ ทำไมไม่ทำกันแล้วก็คิดกันตั้งแต่คุณอยู่ใน เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกว่าใน8พรรคอ่ะ นะครับ MOU 8พรรคแรกอะครับ ทำไมไม่เรียกมาคุยกันหมดเลยล่ะครับ คิดกันใน8พรรคก่อนตอนแรกอะครับไม่ต้องไปโยงอะไรเยอะแยะ นะครับผมต้องเกริ่นตรงนี้ก่อนนะครับ พอพรรคก้าวไกล มาได้อันดับที่1นะครับ การชนะกันนี่นะครับไม่ว่าการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬา หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอโยงไปนิดนึงการเล่นการพนัน ขันต่ออะไรก็แล้วแต่ คือชนะ1คะแนนนี่เขาก็เรียกว่าชนะนะครับ มันไม่เกี่ยวกับชนะ10คะแนน200คะแนน300คะแนนครึ่งต่อครึ่งอะไรแบบที่เข้าใจกันเลยอย่าไป ตีประเด็นให้ชาวบ้านเขางงเกิดการสับสน แต่เด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้เขามีความรู้ เขาเติบโตมาจากโลกที่มีโซเชียลมีความรู้ใครไม่ทราบอะไรก็ไปใน Google นะครับจะรู้ทุกเรื่อง ผมยังดูเลยครับซ่อมนั้นไม่เป็นไอ้นี่ไม่เป็นก็ไปเปิดดูมาแล้วก็จะมีคลิปมามีการแนะนำอะไร1 2 3 4 5อะไรเงี้ยนะฮะ มันก็จะทราบกันไปหมดเพราะฉะนั้นมันจะมา ให้เชื่อทั้งหมดมันไม่ได้นะครับ ทำไมไม่ทำกันตั้งแต่ตอนนั้นถ้าเป็นผมนะเป็นผม ที่ไม่มีโอกาสวาสนาได้เป็นสสกับเขานี่แหละ เป็นผมนะครับผมก็จะคุยกันเลยใน MOU 8 พรรคนะครับ ตกลงเบ็ดเสร็จเสด็จน้ำเลยเอาเล่าสั้นๆแล้วกัน เราจะทำอย่างนี้ก็เรียกมาเลยครับทุกพรรคการเมืองที่มีอยู่ในประเทศไทยที่ว่าชนะเลือกตั้งไปแล้วนะ ใครที่ไม่ผ่านการเลือกตั้งมาก็ไม่ต้องเรียกมาคุยอะครับ เอาแยกง่ายๆแล้วกันแยกเป็นเสด็จน้ำแล้วกันว่าไอ้ฝั่งหนึ่ง188เสียง อีกฝั่งทางนี้312เสียงนี่เอาเต็มๆก่อนนะครับที่ยังไม่มารวมหักออกแต่อุบิเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เรียกว่าคุยกันเลยครับพรรคละ3คนเท่านั้นนะครับห้ามเกินนั้น แล้วแต่พรรคไหนจะจัดมา ตามความเหมาะสมแต่ตัวยืนจริงๆคือหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคต้องมาอยู่แล้วนะครับและอีกท่านหนึ่งพรรคไหนจะเอาใครมาก็ให้สิทธิ์แค่3ท่านห้ามเกินนั้น มาคุยกัน แล้วอย่าไปคุยเรื่องเดิมเรื่องเก่าถ้าจะทำกันจริงๆนะ จะทำกันจริงๆให้ความคิดต่างๆที่มันผ่านมา10ปี20ปีที่ผ่านมาอย่าเอามาคุยกันอีกนะครับอย่ามาเริ่มต้นกันตรงนั้นมาคุยกันเลยอ้าวพวกเราอย่างนี้ พวกเราก็เป็นพรรคการเมืองนักการเมืองทั้งหมดแหละทุกคนที่มาตรงนี้ก็เป็นนักการเมืองทั้งหมด เราจะมาคุยกัน ท่านว่าอย่างนี้ดีไหมต่อไปเราจะไม่เรียกกันสีแดงสี ดอทส้มสีน้ำเงิน เผด็จการ ฝั่งนี้เผด็จการฝั่งนู้นประชาธิปไตยอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปเรียกงั้นแหละมันเป็นประชาธิปไตยเอามาเป็นประชาธิปไตยให้หมด นะครับให้มันเป็น สากลเขาเลยก็ทำได้ ก็มานั่งคุยกันนะครับ เรามารวมกันไหมจัดตั้งรัฐบาลทั้งหมดนี้แหละ ผมไม่นับหรอกครับว่ากี่พรรคขอพูดบอกไอ้ฝ่ายทั้ง188กับ312ท่านคงจะเข้าใจอยู่แล้วแหละ ผมไม่พูดแบบนักวิชาการไปพูดซะยาวเลยชั่วโมงหนึ่งรายการก็ไม่จบ ต้องมาต่อออนไลน์ นะครับไม่ต้องอธิบาย เอามารวมกันแล้วมานั่งคุยกันนะครับคุยกันเลยอย่าไปคุยนอกเรื่อง นะครับคุยกันเลยว่าจะทำกันไหม แล้วต่อไปพวกเราก็จะเป็นพวกเดียวกันหมด ในตอนนี้ในขณะนี้ ในยุคการเลือกตั้งปี66นี่แหละที่ผ่านมา แต่ข้างหน้าว่ากันใหม่ นะครับมาตกลงกันตรงนี้ ถ้าคุณอ้างนักอ้างหนากันว่าถ้าไม่มีรัฐบาลนี่ มันเดินต่อไม่ได้มันนุ่นไม่ได้มันนี่ไม่ได้ที่คุณชอบอ้างกันนักอ่ะ ชาติบ้านเมืองมันจะล่มจมบ้างมันเดินไม่ได้บ้างเห็นพูดกันมาเยอะไม่ใช่อะ มันจะล่มจมยังไง9 ปีสัก10 ปีอยู่แล้วเพื่อจะทนกันมาได้อะมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยสำหรับประชาชนอะ แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่พูดเยอะ ไม่ว่าเรื่องพลังงานไม่เรื่องข้าวของแพงทุกวันนี้ดูตลาดกันหรือยังอะ ไข่นี่ก็แพงหูรูปเลยครับ ขนาดเบอร์เล็กๆนั่น100 กว่าเลย เอาพูดแค่เรื่องอย่างนี้แค่พอน้ำมันก็ขึ้นกันฉลุดสนุกสนานเลยครับ เนี่ยครับมันเดือดร้อนมาขนาดนี้มันก็เดือดร้อนมาแล้วแล้วคุณอย่าไปอ้างว่า จะเดือดร้อน ตรงนั้นตรงนี้ถ้าไม่มีรัฐบาล อะไรจะมาเข้าเรื่องที่ผมกำลังจะแนะนำนี่จะเชื่อไม่เชื่อก็ช่าง เอามารวมกันทั้งหมดแล้วค่อยดูสิ เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย มันจะดีขึ้นไหม นะครับ วิธีการยังไงล่ะวิธีการก็มาคุยกันครับ เป็นรัฐบาลทั้งหมดไงไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายนู่นฝ่ายนี่ มันจะมีความสามัคคี แล้วเดี๋ยวเขาก็ลืมกันเองแหละประชาธิปไตยของเมืองไทยเนี่ยจะเป็นประชาธิปไตยไม่มีสองฝากสองฝั่ง นะครับแต่วิธีการแบ่งรัฐมนตรีเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ย ก็เอาตามความเป็นจริงตามความเป็นคนชนะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5รางวัลชมเชย ก็ตามนั้นนะครับไม่ใช่มาแข่งแย่งกัน เหมือนที่มันผ่านๆมาไม่ได้ดังใจก็ ไม่ร่วมด้วยไม่ให้การสนับสนุน อะไรประมาณนั้นไม่เอานะครับต้องยอมรับความจริงคนชนะที่หนึ่ง คุยกันเลยตั้งไว้เลยกระทรวงเอกเกรดเอได้ไปกี่เก้าอี้ กระทรวงรองมาได้กี่เก้าอี้คนชนะที่สอง มาได้กระทรวงเกรดเอกี่ที่มันก็ต้องไม่เท่ากันสิครับมันจะเท่ากันยังไงล่ะครับ ต้องยอมความเป็นจริงนะครับ3เท่าไรกี่4เท่าไรนะครับ พรรคเล็กพรรคน้อย เอาหัวหน้าแก๊งมาคนหนึ่งใครจะเป็นไปผัดเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันเอาเอง มันมีโควต้าแค่นี้ อย่างนั้นอ่ะมันเป็นไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ยอมกันนะครับคนนั้นก็จะเอากระทรวงนี้คนนี้ก็จะเอากระทรวงนี้พรรคนู้นก็จะมากระทรวงนี้ ใช้เกมการเมืองอย่างเดียวเอาแล้วว่ามันไปไม่รอดแล้วเดี๋ยวถึงเราคนที่สามเรารอนะเรารอคนที่สี่ก็เงียบตึ๊บอย่างเงี้ย คนที่สี่ก็เงียบตึ๊บหมายถึงคนที่จะเป็นนายกได้อะนะว่าเขาเรียกแคนดิเดตนายกอะที่ตั้งกันมาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี60อะเขาก็บล็อกเราไว้ทุกอย่างอยู่แล้วผมจะไม่พูดเยอะ นะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจจะมาฟังผมคนเดียวเป็นวันเลย นะครับเขาก็บล็อกไว้แล้วณวันนี้วันที่10 สิงหาคม 2566เนี่ยณวันนี้จริงๆอ่ะ แคนดิเดตนายกอ่ะที่เขียนกันมาในรัฐธรรมนูญปี 60เนี่ย มันมีอยู่9คนแต่จริงๆจะตอนนี้เหลืออยู่ใช้ได้แค่4คนเท่านั้นนะครับ4คนเท่านั้น เอาออกชื่อหน่อยก็ได้พรรคเพื่อไทยนี่ก็จะได้2มี3จริงแต่จะเล่นได้แค่2อีกคนนึงอาจจะไม่เล่นผมไม่บอกชื่อแล้วกัน ไม่ใช่กลัวเดาผิดหรอก แล้วคนที่3ก่อนพรรค ภูมิใจไทยอ่ะ อนุทิน4ใครอ่ะ พลเอกประวิตรไง มีแค่นั้นอ่ะ ตัวแสดงจริงก็จะมีแค่นั้นตอนนี้นะตอนนี้มารวมกันซะตั้งแต่แรกมันจบไปตั้งนานแล้ว รัฐบาลก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันที่3ที่4 กรกฎาคมแล้ว นะครับ ถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดนะ มันก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ใครเป็นก็เป็นไปก็ยอมรับกันหน่อยใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม เราอย่าไปบอกว่าเราเก๋าเกมกว่า เราเก่งกว่า เรามีประสบการณ์ด้านการเป็นสสมากกว่าเคยเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวง อย่าไปอ้างตรงนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกครับ แล้วผมถามกลับไปไอ้ท่านที่พูดกันเนี่ยท่านเป็นมาหลายกระทรวงท่านเป็นมาหลายสมัยเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองดีขึ้นไหมมีแต่แย่ลง ต้องกลับไปถามตัวเองก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหมิ่นคนอื่นเขาว่าคนนั้นจะทำไม่ได้คนหน้าใหม่ไม่เคยทำเลยจะทำให้บ้านเมืองชิบหายตายห่า มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เขาก็มีความรู้ความสามารถนะครับ ท่านเก่งเขาเท่ากับเขาไหมล่ะ ยังไม่ให้เขาทำเลยอย่าไปหมิ่นกันอย่างนั้นนะครับคนที่จะเข้าไปทำเขาทำการบ้านมาดีอยู่แล้วแหละพูดภาษาอังกฤษจ้อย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 เลยไม่ต้องมาผ่านล่ามอะไรเลยนี่ผมไม่พูดถึงใครนะเนี่ย เขาเก่งทุกคน นะครับต้องยอมรับคนรุ่นใหม่หน่อย ผมก็ไม่ใช่ก้าวไกลก้าวหลังก้าวหน้าอะไรหรอก หรืออนาคตไกลหรอกครับ พูดตามความเป็นจริง นั่นแหละกลับมาทำตรงนี้ซะครับถ้างั้นมันไปไม่ได้ ถ้าจะไปเดินขอเขา ผมไม่อยากพูดตามซ้ำเขานะครับ เป็นแฟนกันแล้วมีเมียแล้วแล้วก็ไปทอดทิ้งเขาแล้วก็ไปเอาเมียใหม่เสร็จแล้วมาขอร้องเมียเก่าให้สนับสนุนเนี่ย มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง คือเขาให้ข้าวให้ปลาไปแล้วตามขอตามคุยกันเนี่ยเอาผมถามเรียนถามก่อน เสร็จแล้วก็ให้ปล่อยเขาทิ้งอยู่อย่างเก่าหากินอยู่ด้วยตัวลำพังอ่ะ แล้วไม่ให้เขาไปร่วมกลุ่มด้วยอ่ะใครเขาจะไปให้ คิดได้ยังไง มันไม่ใช่วิธีการตอบแทนบุญคุณกันถ้าคุณจะไปพูดอย่างนั้นว่าเฮ้ยผมยังลงให้คุณเลย ขอนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวจะหาคำเอาผมเอาคำพูดคนอื่นมาพูดผมยังลงให้คุณเลยทั้งหมด141เสียง คุณก็ลงให้ผมบ้างดิ151เสียงเอ้าคุณลงให้ผมก็คุณอยู่กับผมไงคุณเป็นรัฐบาลกับผมไง อันนี้จะให้ผมไปลงให้คุณนะผมก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลกับคุณนะคุณก็ไปนั่งเสวยสุขกันแบ่งกระทรวงกันแล้วอยู่อีรอบเก่าไหม กินไปต่างคนต่างกินไปอะไรไปมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมันก็แยกคือเก่าแล้วก็มีสีแดงสีเหลืองสีเผด็จการคือเก่าดีไม่ดีจะโดนด่าไปอีกแหละ คุณหักขั้วคุณไม่ได้ไปสลายขั้วหรอก ผมจำคำพูดเขาได้ว่าฉันสลายขั้วสลายขั้วต้องทำแบบผมบอกนี่ครับต้องบอกที่ผมพูดนี่แหละ นั่นคือสลายขั้วจริง ไม่หรอก คุณกระโดดข้ามขั้ว นะครับ นี่แหละให้ข้อคิดเห็นตรงนี้แล้วไปจำไว้นะครับแล้วมันก็จะมีผลทางการเมืองนะครับคุณอย่าไปดูถูกประชาชนนะครับ ประชาชนคือเป็นเจ้าของ คะแนน เป็นเจ้าของที่ เขาเรียกอะไรอ่ะประเทศนี่แหละ นะครับ บางคนเนี่ยไปพูดจะเอาหมดแล้วหมดหน้าที่คุณแล้วคุณมีสิทธิ์ได้เลือกตั้งผมเลือกเสร็จแล้วมันเป็นหน้าที่ของผมผมจะไปยังไงผมจะทำไงผมจะตั้งรัฐมนตรียังไงมันเรื่องของผมชาวบ้านประชาชนไม่เกี่ยวอย่าเข้ามายุ่งมันไม่ใช่นะครับ เขาเลือกคุณมาตรงไหนล่ะ มันไม่ใช่ด้วยความเสน่หาแล้วก็มันไม่ใช่ด้วย การตลาด marketing ของคุณหรอกแล้วคุณอย่ามาใช้มุกตลกของคุณน่ะ ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของการหาเสียงมันไม่เกี่ยวกับการตั้งรัฐบาลการเป็นรัฐบาลการเป็นรัฐมนตรีเป็นการที่ไปพูด เพื่อที่ยังไงจะให้ได้เสียงเยอะๆเอ้านั่นมันก็โกหกชาวบ้านไว้ล่ะมันตอแหลไหม คุณตีความดีๆมันตอแหลไหมล่ะ นะครับ เอามารวมกันทั้งหมดอะดีแล้วครับถ้าจะทำอย่างนั้นล่ะไม่ต้องมีฝ่ายค้านหรอกจบขอสมัยเดียวแล้วสมัยหน้าก็แตกกันไปใครชนะจริงๆก็มาว่ากันไปอีกทีหนึ่ง นะครับสวัสดีครับ